สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนภาพรธีระคังค่ะ ผู้ใหญ่หมู่5ค่ะ ปัจจุบันก็ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่5ตำบลน้ำกำอยู่ค่ะ พอดีโครงการดีๆ จากเกษตรธาตุพนม พอดี เดือนมกราปีที่ผ่านมาปีนี้แหละค่ะต้นปีเนาะพอดีเกิดโควิด ชาวบ้านนะคะในกลุ่มตำบลน้ำก่ำของเราปลูกมันไปแล้วมันไม่ได้ขายค่ะเจอโควิด เพราะว่าโควิด ก็ไม่มีเพราะว่าต่างจังหวัดก็หยุดเนาะค่ะ งานพระธาตุพนมก็ไม่ได้จัดงานสงกรานต์อะไรประมาณนี้พอดีมันของเราตำบลน้ำก่ำก็เกิดมีปัญหาค่ะ ขายไม่ได้ พอดีดิฉันในฐานะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ในชุมชนนะคะ มันมีปัญหาเรื่องมันไม่ได้ขายเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็เลย เล็งเห็นทางเกษตรค่ะเกษตรอำเภอธาตุพนมก็เลย ชวนในชาวบ้านแจ้งเราก็เลยชวนเลยเข้าไปหาเกษตรอำเภอขอความช่วยเหลือจากท่านว่าเราจะหาทางออกให้ในชุมชนเรายังไง คือปัญหาโควิดมาเป็นอย่างนี้พอดี เกษตรก็เลยแนะนำทางหน่วยราชการทางจังหวัดทางหลายๆหน่วยงานค่ะ เข้ามาช่วยเหลือทางตำบลน้ำก่ำเราค่ะ ทางหมู่บ้านตำบลน้ำก่ำหมู่5หมู่18หมู่3หมู่1นี่ค่ะตำบลน้ำก่ำที่ปลูกมันเป็นอาชีพค่ะ เราจะทำอยู่3ฤดูนะคะ มันเมืองธาตุพนมจะปลูกในฤดูส่งงานพระธาตุพนมมั่งสงกรานต์ค่ะงานปีใหม่3ฤดูที่เราทำในเขตอำเภอธาตุพนมเราเพราะว่าเป็นเกษตรยืนหยัดคือมันแก้วรสหวานสำราญชายโค้งนะเนี่ยค่ะคือประวัติบ้านนาคำตำบลน้ำก่ำของเราก็อาชีพก็ปลูกมันเป็นหลัก ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ